สวัสดีค่ะ โอ้ยเพิ่นเปิดเพลงอยู่อั่น หมู่เพิ่นมา ตัดไม้บ่เพิ่นเปิดเพลงอยู่พุ่น โอ้ โอ้ยพี่ต้นนี้แฮ่งยอดงามเด้อนี่คันขึ้นได้นี่ <laughs> ต้องขึ้นได้ยังสิได้นี่ยอดงามแห้งยอดอ่อนๆซะเหรอ ว่ารั่วอยู่พุ่น อืม ต้นนี้ งานี่ก็พอได้อยู่ ยอดขี้เหล็กโอ้ย เก็บก่อนจ้ะพี่น้อง เก็บถึงอยู่ตัว กำหนึ่งกับแกงอิ่มตัว อืม อืม โอ้ยเก็บมือเดียว ถ่ายอันคลิปน้ำเก็บมือเดียวน้ำ จักหน่อยก็ว่างดอกพี่น้อง <laughs> ปวดแขน เก็บผักขี้เหล็กก่อนจะกำ ตั้งเมื่อย โอ้ยนั่น ยอดผักขี้เหล็ก อืม อืม ยังมาเฮาอยู่ฟังพุ่นแล้ว อย่ามาพี่เด้อหมาเอ้ย ย่านคือกันเด้หมาบ่ รู้ใจกัน หมาคือป่า นี่แม่ยอดงานี่แม่งามงามดม หาต้นต่ำๆก่อนดอก มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์มันก็เลยกองบ่ได้ กองงาผักขี้เหล็กบ่ได้ หาต่ำๆนี่แหละ โอ้ยเพิ่นเปิดเพลงอยู่ทางใดเนาะ ในป่านี่เด้อ แนมบ่เห็นกันดอกในป่า นั่นยอดงามอยู่เด้พี่น้อง อืม ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ยายยูรเก็บผักขี้เหล็กก่อนจ้า สวัสดีค่ะ